ชิมหาเจอได้ไงวะ
อืม กู chicken lover
Chicken Lover นะ
เฮียฟอแพ้ไปเลยวะ
จริง
ความรู้มึงไม่เท่า fact มันเลยอ่ะ
อร่อย
ตอนแรกกูใช้ช้อนส้อมนะเห็นแม่งแบบ
ระวังระวัง
จะติดคอ
ลูกป๊อกขอน้ำหน่อย
เย็นลึกเย็น
ติดล็อกเอ้ยหมดแล้ววะปอ
ตรงบั้นท้ายอร่อยที่สุด
ไอการตรงอาจารย์
ขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
อืม
หมดแล้วเหรอ
ที่มันยังไม่ขวด
หมดแล้ว
เฮ้ยข้าวนี้เหลือนะ
จะใช้มือฮะวาง
เอาลงมากอง
เออเอาลงไปกองเอาลงไปกอง
พี่ทัศน์ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ยกนิ้วให้ครับ
<laughs> นิ้วอะไรครับ
นาง นางนะนี่นางนะนาง
ครับ
ก็ขอม่านร้านนี้
เทข้าวให้หมามาลุง
เฮ้ยแม่งแดกจริงเลย
เฮ้ยเราใช้มือแบบภูมิปัญญาไทย
ไอ้อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
ขนาดไม่กูรู้สึกอร่อยขึ้นเยอะเลยเอาจริงปะ
ใช้มืออะ
ไอ้ชาร์
นะ ลงจริงยังไง10 นิ้ว กูขอก่อนแล้วนะก่อนกินอ่ะกูขอใช้ 10 นิ้ว
10 นิ้วชี้
ถึงเชียงใหม่ละอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอบหน้าลอง
ในตากลูก อันนั้นตัวนั้นยังเหลือเครื่องในอยู่วะ
อืม
ป๊อปกูจะยอมให้ส่วนที่อร่อยที่สุดของไก่ไป
ไหน
เครื่องในตรงนี้อร่อยมาก
โอเค
แต่กูขอเนื้อข้างนอกไปให้หมดก่อน ตรงนี้อร่อยมาก
เอาวะ
กูทำใจ
เครื่องจักร
Machine Chicken Machine
อันไหนอร่อยสุด
ส่วนไม่ได้กูให้ป๊อปไปแล้ว
คือ
นั่นคือตามไปแหละ
มันคือแบบเครื่องในส่วนสะโพกอ่ะอร่อยมาก
อืมใช่
แล้วส่วนหัวใจอ่ะไม่อร่อย
ของ KFC ก็ที่มีอยู่กระจึงหนึ่งไอ้ที่อร่อยสัส
มึงชอบกินเครื่องในกันวะ ไม่เหม็นเหรอวะ
มันต้องกินติดกับตัวไก่ด้วยมันกินเปล่าไม่ไหว
ของ KFC ที่มันอยู่ในอกไก่ใช่ไหม
ไม่ที่มันอยู่ในสะโพกอันนั้นน่ะที่กูให้ป๊อปเนี่ยนะ
สะโพกสะโพก
เรื่องมึงแงะออกมาปะ
เออ
ใช่
มันคืออะไรวะ
มันคือเครื่องในตรงส่วนสะโพก
มันคือเขาบอกว่ามันเป็นเลือดข้างอ่ะ
เออกูว่าอันนี้น่าโคตรอร่อย
อร่อยมาก
เออ
แล้วตัวหนึ่งจะมีแค่แผงเดียว
ใช่ โหดจริง
สัตว์มันกูก็เป็น chicken lover เหมือนกันละ
รีวิวหน่อยมั้ย
สุดยอด
คนหรือปอบลูก
สุดยอดครับร้านนี้แนะนำครับ
กี่ดาว
แนะนำให้มากิน
แนะนำให้มากิน10 ดาว
มาถึงนี่เต็มเลย
คน
ยุงไอ้สัส
สุดยอดครับไก่ที่นี่
โดนเชิญออก
หนังกรอบเนื้อข้างในนุ่มครับ
น้ำแข็งหมดแล้ว
ไก่เนื้อข้างในนิ่มมาก
เอาน้ำมาแลก น้ำแข็งหมดแล้ววะ
ขอคำอุทานหนึ่งคำ
นะ
คำอุทานหนึ่งคำ
รู้เลย
ยาเลยลูก รู้คำอุทานคำอ่ะ
แวบ แวบ
ยังไงก็ต้องขอให้10 ดาวอยู่ร้านนี้นะ สุดยอด
เออเทียบไปอยู่ไชน่าด้วยเหรอวะ
มันลงรูปเหรอ ลงว่า
กรุงเทพไม่ไกลแค่239เอง สไตล์เขาไอสัตว์แต่เลขไมล์เป็นศูนย์นี่รถติดสัตว์ <laughs> เลขไมล์ศูนย์ไม่ได้เหยียบพี่อะไรเลยอะ
เอ้าไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะ
มึงถ่ายรูปมึงก็ต้องจอดปะวะ
อยู่ไหนอะ
กูยังถ่ายรูปตอนขับรถได้เลย
พุ่งเลยเหรอลูก
ชัยนาท เออ skill มันต่างกันปะวะ
เดี๋ยวนะเนี่ยอัดคลิปอยู่นะ
เอาเหรอใจเย็นลูกเดี๋ยวมือตัดออกตัดออก
ไม่ทันละ
หยุดเขาไม่หยุดอยู่จริงครับ
ว่าไงครับ อิ่มยังครับ
10 เต็ม 10ครับตอนนี้
บอกเลยว่าถ้าเกิดมึงเดินเข้าฟาร์มไก่แม่งไก่ไล่จิกอะแม่งได้กินนะ
อร่อยมาก สมคำล่ำลือฮะร้านนี้
ล้างมือไม่รู้
ล้างมือก่อนไหมลูกเหนียวหนึบหนักไม่สน
ป้ามาแล้วจบแล้วเลยครับ
เป็นไงคะ
อร่อยครับ
มากครับ
คนนี้ชอบพริกหยวกมากครับ
เออที่ยายบอกให้ทานนี่ทำไมไม่ทานนะ
กินเกือบหมดแล้วแม่
ยี่อีกแล้วเนี่ย
ครับ
แต่กินหน่อยอยากกินหน่อย
ทานหน่อยแล้วลูก
กินทานหน่อยเร็ว
ทานมาให้
ทาน
ทานหน่อย
นี่ครับดูผมกินไก่ผม
โอ้ ลูกก็ควรจะทานผักด้วยเอาคนละคำลูกคนละอัน
มา
เอาแล้วคนละอัน
แตงกวา
เออพริกหวานพริกหวานลูก
เขาไม่กินพริกหวานครับคนนี้ไม่กินพริกหวาน
เนี่ยพริกหวานเนี่ย
พริกหวานอร่อยลูกพริกหวาน
พริกเหลือง พริกเหลืองอร่อย
เอาพริกหวานสิ
บอกเอาแต่ถ่ายรูปกินด้วย
เอาพริกหวานลูกพริกหวาน
อร่อยครับ
อร่อยพริกหวานนี่เชื่อยายสินะเห็นไหมอร่อย
ผมยกนิ้วให้เลยครับ
คนที่ชอบกินแตงกวา
ลูกพริกหวานพริกหวานคนละอัน
อืม
ปอ
ขอทานนะครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยไหมลูก
ว่าจะมาย้ายเยี่ยมไหมครับ
มันทุลักทุเลนะลูกนะเนี่ย แล้วก็จะเดินทางกรุงเทพกันค่อย ๆ ไปกันนะลูก
ครับผม
ยายก็คอยเป็นห่วงด้วยรุ่นเนี้ย ไม่ต้องรีบร้อนนะลูกนะ ถ้าไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่อย ๆ ไปกันนะลูกนะอย่าไป ไปค่อยๆไป
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ง่วงก็เข้าปั๊มลูก
ได้ครับ